สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับก็ตามที่สัญญาไว้นะครับ นัดก็มาทำเหมือนกับอธิบายนะครับ เกี่ยวกับไพ่ Tarot หรือว่าไพ่ Tarot ที่เพื่อนๆรู้จักกันในเหมือนกับระบบของสวมใส่ในเกม Sword of Convallaria นะครับหรือเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ End Game ที่เราจะได้เหมือนกับได้ใช้กันนั่นเองนะครับถ้าจะเปรียบเทียบกับเกมกาชาอื่นๆนะครับก็คือพวกเหมือนกับพวกประดับ Artifact หรือว่าของอ่าเขาเรียกว่าอะไรต่างๆ ที่เราสามารถที่จะใช้ Energy Farm ได้นั่นเอง แล้วก็ไปสุ่มอัปเกรดแล้วก็สุ่มออฟนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับนัดจะมาพูดเหมือนกับประมาณ สามถึงสี่ อย่างนะครับที่เพื่อนๆสามารถที่จะใช้กับทุกตัวละครในเกมได้เลย เดี๋ยวนัดจะแถมอีก หนึ่ง อันสำหรับสาย sup นั่นเองนะจะเรียกว่า สอง อันก็ได้นะครับอ่ะสี่อันสำหรับ DPS นะครับสองอันสำหรับ sup นะครับอ่ะเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับนัดต้องขอโทษเกี่ยวกับเสียงนัดด้วยนะครับเพราะว่านัดใช้เสียงเยอะมากๆนะครับช่วงนี้แล้วก็อยากจะทำวิดีโอให้เพื่อนๆเหมือนกับได้รับฟังรับชมกัน แล้วก็อยากจะเหมือนกับถ่ายทอดข้อมูลนั่นเองนะครับเหมือนเดิมนะครับ Timestamp อยู่ด้านล่างครับเพื่อนๆอยากจะดูข้อมูลไพ่ Tarot อันไหนนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะคลิกดูได้เลยนั่นเองนะครับส่วนลิงก์เหมือนเดิมนะครับนัดจะมีแปะไว้นะครับใน description นะครับเจ้าดีเจ้าเดิมนะครับก็คือจากเซิร์ฟจีนหรือว่าจากของไต้หวันนั่นเองครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่า สาม อันที่ popular หรือว่าที่อยู่ใน tier ศูนย์ที่ดีที่สุดนะครับก็คือจะเป็น The Dream นะครับ Emperor แล้วก็ Justice นั่นเองนะครับพูดง่ายๆนะครับ Magician นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับสาย เอ โอ อี นะครับ Emperor ก็คือเหมือนกับตีเลือดที่เต็มนะครับก็จะแรงขึ้นนะครับแล้วก็ Justice นะครับก็คือเพิ่ม crit damage นั่นเองเพิ่ม crit chance นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดพาไปดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรนะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจนะครับก็คือ The Devil นั่นเองนะครับ The Devil เป็นอะไร DPS ที่น่าสนใจมากๆ และสามารถใช้ได้หลายด่านด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น สี่ อันที่นัดอยากจะแนะนำสำหรับสาย DPS นั่นเองนะครับ อีก สอง อันที่นัดอยากจะแนะนำก็คือจะเป็นเหมือนกับไอ้พวงหรีดอันนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวนัดจะบอกชื่อตอนทีหลังนะครับ ก็คือจะทำให้เหมือนกับเราอะ regen อ่า energy นะครับทุกๆ turn นั่นเองเวลาเรากด N นะครับ กด standby นะครับอ่ะแล้วก็อีกอันสำหรับ heal นั่นเองเราจะ heal แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลายๆอย่างนะครับนัด test มาให้เพื่อนๆหมดแล้วนะครับ นัด test มาหมดแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นนะครับแทบจะทุกอันอ่ะสี่สิบหมดเลยนะครับอ่ะเรามาดูอันแรกดีกว่านะครับ Dream of the Magician นะครับ อันนี้น่าจะเป็นอันที่ เรียกได้ว่าดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดที่แบบถ้าเพื่อนๆอัพไปแล้วนะครับ เราจะสามารถใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรนะครับ The Dream of Magician ครับง่ายๆนะครับ มันจะเพิ่ม damage ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะโจมตีเป็นกายภาพหรือเวทนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ และทุกๆครั้งที่เพื่อนๆกด skill นะครับ ถ้าโดนศัตรูหนึ่งตัวนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ มากสูงสุดได้สาม target ก็คือเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเกมนี้นะครับ มันมีออฟลับอยู่นะครับอ่ะออฟลับเกมนี้นะครับ เราอ้างอิงจากตัวเซิร์ฟนี่นะครับ จากตัวเซิร์ฟจีนนะครับอ่ะเดี๋ยวนะพามาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะมันเป็นการอ้างอิงมาจากเซิร์ฟจีนนะครับว่าอ่าทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆไพ่ทาโร่เนี่ยเวลาเพื่อนๆอัพขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่สี่นั่นเองครับ มันจะมี option พิเศษนะครับ อย่างเช่น The Magician เนี่ยมัน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอัพเต็มแล้วบังเอิญเพื่อนๆปลดล็อกนะครับ option สุดท้ายนะครับ ถ้าใครคุ้นเคยกันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับเกมใน Tarisland นั่นเองนะครับ เกม Tarisland เนี่ยมันจะมีเหมือนกับเวลาเพื่อนๆเอ่อได้ emblem หรือตาสัญลักษณ์นะครับ มันจะมีโอกาสน้อยมากๆที่เพื่อนๆจะได้เหมือนกับ option rare เรียกได้ว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ drop ยากมากๆนะครับ อันนี้นัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เราเหมือนกับได้ออฟพิเศษในขั้นสุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดมาอธิบายเกี่ยวกับออฟขั้นสุดท้ายกันก่อนนะครับสำหรับออฟขั้นสุดท้ายนะเพื่อนๆก็คือมันจะปลดล็อกตอนที่เพื่อนๆอ่ะปลดได้ตอน ห้าสิบ นะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า หรือบางคนอาจจะเกือบ สี่สิบ แล้วนะครับ ก็ยังไม่ปลดนะครับ เพราะมันจะปลดอันสุดท้ายนะครับอ่ะเงื่อนไขเงื่อนไขในการปลดขั้นสุดท้ายนะครับจำเป็นจะต้องเป็นสีรุ้งเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะจำเป็นจะต้องเป็นสีรุ้งเท่านั้น งั้นแปลว่าอันนี้เดี๋ยวนัดเปิดให้ดู งั้นแปลว่าไอตัวอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนัดจะขอ test ให้ดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงอ่ะงั้นแปลว่า <laughs> หาไม่เจอเลยแฮะอ่ะนัดดันไปอัพอันที่มันเป็นสีรุ้งเกือบหมดแล้วอะดิอ่ะเออแป๊บนึงนะอันสุดท้ายที่ไม่ใช่สีรุ้งถ้าเพื่อนๆเห็นอันสุดท้ายที่มันไม่ใช่สีรุ้งอ่ะนัดจะเปิดอันไหนดีวะมีมันมีแต่อันสีรุ้งอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะนัดขอไปเปิดดูอันนี้น่าจะง่ายที่สุดนะครับอ่ะสักครู่นะครับโทษทีนะครับอ่ะอันนี้น่าจะดูดีที่สุดนะครับ ในการที่เราจะเลือกนะครับอ่ะปุ๊บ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 เฮ้ยหรือว่ามันเปลี่ยนแล้วอ่ะมันเปลี่ยนแล้วแปลว่าอันสุดอ่ะอันนี้ละกันนะตอนแรกนึกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ คือถ้าเราเห็นอันสุดท้ายก็คือ review at level เอ่อ level ห้าสิบนะครับ แปลว่ามันมีโอกาส ศู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่เพื่อนๆจะได้ option ลับนั่นเองนะครับสำหรับ list ของ option ลับเดี๋ยวนะจะแปะไว้ในคอมเมนต์นะ เพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเข้าไปดูในลิงก์ Facebook ก็ได้เดี๋ยวนะแปะไว้ให้นะครับ ก็คือออฟพวกเนี้ยเพื่อนๆจะไม่ คือถ้ามันเป็นสีทองนะครับ ต่ำกว่าสีรุ้งอ่ะจะไม่มีสิทธิ์ได้เลยนั่นเองนะครับถ้าเป็นสีรุ้งเนี่ยแปลว่าโอเค งั้นแปลว่าอะไร งั้นแปลว่า end game ของเพื่อนๆจริงๆ สิ่งที่เพื่อนๆจะเป็นจะต้องมี option ตรงขวามือเนี่ยก็คือเป็นสีรุ้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันมีสีทองหนึ่งอันแล้วอันสุดท้ายดันเป็นสีรุ้งก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สำหรับใครที่เป็น min max เนี่ยก็สามารถที่จะใช้อย่างนี้ได้ถูกต้องไหมครับอย่างเช่นอันเนี้ยก็อาจจะวิไม่ชอบก็จะเป็นเหมือนกับเป็นสีทองนั่นเองนะครับ แต่ณตอนนี้ของนัทเนี่ยบางทีถ้าสมมติมันเป็นสีทองแล้วมันเหมือนกับ option ตรงก็คือโจมตีกายภาพนัทก็ใช้แล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นเหมือนกับการอธิบายคร่าวๆนะครับ ซึ่งทาโร่เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะฟาร์มได้แบบง่ายๆเลยในด่านนะครับ ในด่านตรงนี้นะ crossing world นะครับอ่ะพอหลังๆไปนะมันแทบจะการันตีเลยนะครับว่า เพื่อนๆอ่ะจะ drop เหมือนกับ drop เนี่ยนะถ้าสมมตินัดกดฟาร์มไปเนี่ย sweep เนี่ยมันก็จะมีโอกาส drop สูงมากๆเลยนะครับที่จะได้เหมือนกับสีม่วงนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งแต่ละด่านแต่ละด่านแต่ละวันเนี่ยมันจะ drop ไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นวันนี้มันก็จะ drop สายนี้อย่างเช่นวันนี้มันก็จะ drop สายอย่างนี้นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรคร่าวๆที่เพื่อนๆสามารถที่จะ รู้ได้เลยนะครับอ่ะเราไปรีวิวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่จริงๆกันดีกว่านะครับอ่ะ เรามาดูอันแรกนะครับ อันแรกที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอันที่ ใช้ได้ง่ายใช้ได้ดีที่สุดนะครับ ก็คือ Magician ครับนันอธิบายไปแล้วว่าใช้งานยังไงนะครับ เหมาะจริงๆเนี่ยอันเนี้ยถ้าในมุมมองของนันนะเหมาะทั้ง Single Target เหมาะทั้งตีอะไรนะ ตี เอ โอ อี เลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยถ้าเพื่อนๆ ใช้ skill ไปเพื่อนๆได้ damage เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ามัน baseline อ่ะมันเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ไม่ตีอยู่เฉยๆ กด skill ไม่โดนมันก็ แปดเปอร์เซ็นต์ถ้ากดโดน หนึ่งตัวก็คือเพิ่มอีก สี่ ก็คือเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มแบบเป็น damage final damage สุดท้ายเลย ก็ถือว่าเป็น option ที่เรียกได้ว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับณตอนนี้นะนะที่ที่มันปล่อยมานะครับอ่ะโอเคไหมอ่ะเรามาดูอันที่สองครับ อันที่สองนะครับ The Emperor นะครับ The Emperor นะครับ Majesty of the Emperor นะครับ Damage increase by ten percent when attacking healthy enemy นะครับ Healthy enemy หมายความว่าถ้าเลือดของศัตรูเนี่ยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆจะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยคือแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์เลย เหมาะกับบอสมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับอันนี้นะ ในการที่เพื่อนๆจะตีเข้าไปนะครับอ่ะเหมาะกับบอสมากๆเลย ในที่นี้ในมุมมองของนัทนะครับ นัทว่าอันนี้เหมาะที่สุดก็คือจะเหมาะพวกแบบ สาย assassin นะครับ มันจะทำให้เราสามารถที่จะโจมตี assassin ได้แบบง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับโจมตี assassin แบบง่ายมากๆนะครับ จะทำให้เมื่อมันทำ damage ได้สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับ Majesty of Emperor นะครับอ่ะ ก่อนที่จะไปอันต่อไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดู tier list ว่าอะไรเหมาะกับอะไรนะ เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกที่ลิงก์ได้ด้านล่างเลยครับ อันนี้นัดเหมือนกับอธิบายคร่าวๆ เพื่อนๆสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนกันไปได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ จะไม่ค่อยมีอะไรที่เหมือนกับ fix ตายตัวนะครับ สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ มันจะมีอยู่เขาเรียกว่าฮีโร่บางตัวหรือตัวละครบางตัวเท่านั้นที่จำเป็นจะต้องจะต้องใช้ defense เพื่อที่จะทำมาเป็น damage อย่างเช่นฮีโร่แมกนัสอะไรพวกนี้ครับ มันถึงจะแบบ niche แบบเหมือนกับเฉพาะเจาะจงจริงๆ แต่ทั่วไปเพื่อนๆสามารถที่จะใช้เหมือนกับ สี่ อันที่นัดบอกมากับทุกตัวละครที่เป็นสายโจมตีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเวทหรือกายภาพนะครับอ่ะเรามาดูต่อไปอันที่สามนะครับ อันที่ สาม ที่เกมแนะนำก็คือเป็นอันนี้นั่นเองนะครับอ่ะเป็นเหมือนกับลูกลูกตุ้มความยุติธรรมนะครับ Verdict of Justice นะครับ ก็คือ increase อ่ะ increase crit by สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม crit chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ เพิ่ม crit chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปโต้งๆเลยนั่นเอง แต่ถ้าตัวละครของเพื่อนๆเนี่ยมี crit แบบเขาเรียกว่ามี crit เกินแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นนะครับ อันนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนั่นเองนะครับ และยังไม่พอนะครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าถ้าเพื่อนๆปลดล็อกเหมือนกับออฟพิเศษของ Verdict of Justice เนี่ย มันจะเพิ่มอะไรเอ่ย มันเพิ่มแบบเขาเรียกว่า โอ้โห crit damage เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อ่า โอเคไหม ก็แปลว่ายังไงมันก็ดีเออ ส่วนใหญ่ option พิเศษของแต่ละอันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ double double effect ไป อย่างเช่น ถ้าเป็น Magician ก็จะเพิ่มจาก สิบสองเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์โคตรเวอร์โคตรเวอร์ อันนี้ก็คือแบบ สิบหกบวกยี่สิบสี่ มันเลยไม่แปลกใจว่าทำไม Dream of the Magician ถึงเป็นอะไรที่ดีที่สุด เพราะว่า end game ไปปุ๊บอะเพื่อนๆจะเพิ่ม damage เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับ ถ้าตีเป็น เอ โอ อี นะ แค่ตีแบบขี้หมูขี้หมาก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โอ้โห ไม่อยากจะคิดนะครับว่าอันนี้ถ้าสมมติออกออกมาสวยจริงๆ จะขนาดไหนนะครับอ่ะเราได้สามอันของ DPS ไปแล้วนะครับ นัดขออธิบายอีกอันนึงนะครับสำหรับ DPS ที่สามารถใช้ผ่านด่านบอสได้ ยิ่ง monster เยอะนะครับ ยิ่งเราฆ่า monster เยอะไม่ว่าจะเป็น summon หรือว่าตัวกิกกี้หรืออะไรก็ตามนะครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับถังเบียร์ถังเหล้านะไม่เอานะ อันนี้จะดีมากๆนะครับ ก็คือทุกๆครั้งที่ตัวละครตาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเรา หรือว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อนๆจะได้ buff นะครับ attack เนี่ยรวมถึงโจมตีธรรมดา แล้วก็โจมตีเวทนะครับ แล้วก็ defense defense ธรรมดาแล้วก็ defense เวทนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง ตัว ถ้าครบ สิบ ตัวปุ๊บ จะเพิ่ม max สูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ทันที และไม่สามารถโดนลบได้ แปลว่ายิ่ง เกมยืดเยื้อยิ่งนานเท่าไหร่ ยิ่งฆ่ามอนเยอะเท่าไหร่ ยิ่งฝั่งศัตรูมีอ่าเขาเรียกว่า summon เยอะเท่าไหร่ อย่างเช่น ด่านด่านวันนี้ด่านวันนี้ด่านบอสวันนี้ครับเดี๋ยวนะเอาให้ดูนะครับ ด่านบอสวันนี้นะครับที่มัน drop item อาวุธลุงนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าบอสด่านเนี้ยบอสตรงนี้ครับเขาจะเรียก monster ออกมาเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับพอเขาเรียก monster ออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนกับได้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกันนั่นเองนะครับทั้ง damage ทั้ง defense นั่นเองครับเราจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ก็สามารถที่เอาไปใช้ได้ ซึ่งอันนี้เป็นอันอีกอันหนึ่งที่ ถ้าอยู่ใน condition ที่ดีแล้วเหมือนกับอยู่ในเหมือนกับเขาเรียกว่ายิ่ง monster เยอะอันนี้จะกลายเป็นอันที่ดีที่สุดเลยนะครับสำหรับสาย damage นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยนั่นเองนะครับเยอะมากๆนะครับอ่ะเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าแต่ละอันเหมาะอะไรเดี๋ยวนัดมาบอกคร่าวๆแล้วกันว่าอันนี้เหมาะกับอะไรอ่ะสำหรับ Dream of the Magician ครับเหมาะกับทุกตัวละครครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอะไรเลยนะครับอ่ะโดยเฉพาะ Gloria Beryl ใช่ไหมครับอ่า Gloria Beryl สองตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับไอเทมนี้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับ แล้วโคล่ะคุณนัทครับโคเหมาะกับอะไร ถ้าเพื่อนๆเล่นเหมือนกับสาย assassin สายวิ่งเข้าไปตีข้างหลัง หรือแม้แต่ธนูนะครับ อันที่เหมาะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นอันนี้นะครับอ่ะ นี่นะครับ Majesty of Emperor นั่นเองนะครับ มันทำให้เหมือนกับเราสามารถที่จะตีโป้งเดียวตอนอ่าเขาเรียกว่าศัตรูเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ one shot ได้เลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ถือเป็นอะไรที่ดีมากครับ ส่วน The Devil เนี่ยใช้กับตัวไหนก็ดีครับใช้กับแท้งก็ได้นะครับ ได้หมดเลยนะสำหรับสาย support นะครับสำหรับสาย support ครับจะมีอยู่ สอง อันที่นัดแนะนำนะครับ เราไปดูอันแรกที่ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ Mercy of the High Priestess นะครับ Mercy of the High Priestess เนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดนะครับ น่าจะเหมาะที่สุดก็คือเป็น Angel กับ Samantha นั่นเองครับทำให้เรานะครับฮิวแรงขึ้นนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับ และเอฟเฟกต์พิเศษของมันนะครับก็คือจะทำให้เวลาเราฮิวหรือใช้ skill อะไรอ่ะมันจะ dispel นะครับ dispel debuff นั่นเอง ติด debuff อะไรจะ dispel ออกเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าดีใช้ง่ายนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรนะครับอ่ะแต่มีอันนึงที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นอันที่นัดชอบใช้มากเลยนะครับ ก็คือเป็น Guidance of uh, Guidance of the World นะครับ recovers one energy additionally when not using any active skill นะครับ ก็คือตาม passive แล้วเนี่ยตัวละครเราเนี่ยมันจะฟื้นฟู energy นะครับอยู่ที่ หนึ่ง ถ้าเราไม่มีไอเทมไม่มีอะไรเลยนะ หนึ่ง ถ้าเราใช้อันนี้ไปแล้วเราไม่ได้ใช้ skill นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่อะตัวละครอ่า healer ของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยใช้ skill อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะเดินตามเพื่อให้เข้าถึงระยะของเหมือนกับสายตีสายแท้งนะครับ แล้วก็ไปกด skill นั่นเอง มันจะทำให้เราสามารถที่จะใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ และก็ มันจะขึ้นมาดีกว่า Priestess โดยถ้าสมมติเราปลดล็อกนะครับ ถ้าเราปลดล็อก option พิเศษนะครับ มันก็จะทำให้cooldown ของ skill เนี่ยลดลงอีก หนึ่ง ขั้นนั่นเองนะครับหนึ่ง turn นะครับอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการเหมือนกับอธิบายไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าไพ่ Tarot หรือว่า Tarot นะครับ เหมาะกับอะไรยังไงเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ได้เลยนะครับอ่ะเรามา recap กันอีกรอบนะครับสำหรับตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวนัดเปิดตัวละครนัดให้ดูเลยนะครับอ่ะ สำหรับ Gloria นะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ Gloria เหมาะที่สุดก็คือ Dream of the Magic นั่นเองนะครับสำหรับ Col นะครับ Col เหมาะที่สุดนะครับอันนี้เหมาะที่สุดนะไม่อย่าอย่าอย่ามาเลียนแบบนั้นนะเพราะว่าอันเนี้ยของนัดอะมันมันยังใช้เกี่ยวกับไฟที่สู้กับบอสอยู่นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ Emperor Emperor นั่นเองนะครับก็จะเป็นอันนี้นะครับ Majesty of the Emperor นั่นเองนะครับอ่าต่อมานะครับอ่านัดจะดูแต่ตัวที่มันเหมือนกับเป็นสาย damage แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าสายที่เพื่อนๆเหมาะที่จะใช้นะครับก็คือจะเป็นอีกตัวก็จะเป็น Beryl นะครับ Beryl ที่เหมาะก็คือ The Dream of Magician นั่นเองนะครับอ่าหลักๆ สาม ตัวนี้ Iana Angel แล้วก็ Samantha ก็คือเหมาะกับเหมือนกับเพิ่ม Energy หรือว่า heal แรงขึ้นนั่นเองนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ตามสถานการณ์เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแนะนำนะครับอ่ะเรามาดูต่ออันสุดท้ายก่อนที่จะจากไปนะครับ ก็คือสถานะเราจะรู้ได้ไงว่า option อะไรดีนะครับอ่ะสมมติตัวอย่างอันนี้ดูเหมือน option มันจะไม่ดีนะครับก็คืออ่า P attack นะครับโจมตีกายภาพเป็นสีทองวิน่าจะกากเนี่ยเลย แต่บังเอิญมันเพิ่ม physical defense ให้กับนัดนะครับ ซึ่ง physical defense เนี่ยก็คือโจมป้องกันกายภาพเนี่ยดี เพราะว่า ตัว Gloria ของนั้นเนี่ยเป็นตัว frontline เป็นตัวเหมือนเข้าไปชนนะครับ ก็เราสามารถที่จะ adapt ใช้ได้นะครับ ก็คือถ้าสมมติอย่างน้อยมันมี physical มาหนึ่งอันก็ดีแล้วนะครับ ผสมเหมือนกับเกมนี้มันมันมีความพิเศษก็คือ ต่อให้มันมีการเวทหรือว่าการเขาเรียกว่าการเวทกับการโจมตีกายภาพมันก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อันที่ไม่ดีเลยก็คือสมมติ Magician ก็คือ Physical Attack กับ Magical Attack อยู่ด้วยกัน ก็คือโจมตีกายภาพกับโจมตีเป็นเวทอยู่ด้วยกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยดี ยกเว้นบางตัวที่เหมือนกับมีมีมีส่วนผสมของทั้งสองอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัวอย่างเช่น Dantalion นะครับ นัดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าของ Dantalion เนี่ยมันจะนับเป็นอะไรนะ เพราะ skill เวลามันใช้ไปอ่ะมันจะนับนะครับ มันจะโจมตีเป็น magical damage นะครับที่คิดจาก physical attack นั่นเองนะครับ ซึ่งนั้นไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอ่า magical magical เนี่ย magical attack เนี่ยมันจะมีเหมือนกับมีผลไหมนะครับอ่ะถ้าเพื่อนๆทราบก็สามารถที่จะมาบอกได้ก็คืออย่างเช่นอันเนี้ยเป็น physical attack physical attack แล้วก็ magical attack อะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า range ของเอ่อเขาเรียกว่า range ของอันนี้มันก็มีผลเหมือนกันนะครับ มีผลมากๆนะครับ ดาวรุ้งนะครับ อันสุดท้ายจำเป็นต้องมีดาวรุ้งเพื่อปลดเอฟเฟกต์พิเศษนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลคร่าวๆแบบสั้นๆ อยากให้เพื่อนๆได้เข้าใจว่าเฮ้ยเราควรที่จะเลือกทาโร่อันไหนไพ่ทาโร่อันไหนดีไพ่ทาโร่อันไหนที่ไม่ดีนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับไกด์คร่าวๆสำหรับเลือกการเลือกทาโร่มาใช้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้นะก็อยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรไป เพื่อนๆก็สามารถที่จะติชมได้นะครับ อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ใน description แล้วนะครับอ่ะยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า รักษาสุขภาพแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์นะครับ สวัสดีครับผม